สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้มาอีกแล้วครับตรงกับวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับวันนี้มีเพื่อนเพื่อนหลายท่านนะครับเกิดวันนี้นะครับก็ เรียกว่าเขียนขอคำอวยพรมานะครับก็อวยพรในนี้เลยแล้วกันนะครับก็ขอให้ คิดหวังสิ่งใดนะครับสมปรารถนานะครับสำเร็จนะครับแล้วก็ในสิ่งที่เราคิดที่ทำนะครับแล้วก็ที่เราตั้งใจก็ขอให้ สิ่งนั้นมันราบรื่นนะแล้วก็อะไรที่เราอยากได้นะครับ ขอให้ได้มานะครับด้วยความชอบธรรมด้วยนะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ Happy Birthday ครับ วันนี้นะครับเรื่องของเรื่องงามยามดีนะครับวันนี้ไม่มีนะครับวันนี้ยังไม่มีเรื่องงามยามดีเลยนะก็ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสักหน่อยนะครับ เลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้ครับมีเลขสามนะครับเลขสองนะครับเลขเจ็ดนะครับแล้วก็อีกเลขนึงคือเลขห้านะครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขแปดนะครับรวมไปถึงเรื่องของสีที่ถูกโฉลกนะครับก็ไล่เรียงมาเลยนะครับสีแรกครับคือสีชมพูนะฮะให้มันเป็นสีชมพู แล้วก็สีต่อมาคือสีเหลืองนะครับแล้วก็สีต่อมานะครับคือสีส้มนะครับแล้วก็สีต่อมาครับสุดท้ายคือสีขาวนะฮะสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีดำนั่นเองนะครับ แล้วก็ นี่ผมลงคลิปนะครับเรื่องของดวงวันนี้ครบสิบสองราศีแล้วนะครับดวงครึ่งเดือนแรกนะครับของพฤศจิกายนนะครับเข้าใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะครับหน้าปกแบบนี้นะครับท่านที่ลองไปดูนะครับผมลงวันนี้ครบถ้วนแล้วนะครับทั้งสิบสองราศีแล้วนะลงมาวันละสี่ราศีนะครับสามวันสิบสองราศีนะครับเพราะฉะนั้นดูของเราหรือว่าดูของแฟนเราหรือว่าดูแทนลูกๆเราได้นะครับเพราะผมก็จะพูดถึงเรื่องเรียนด้วยถึงพูดถึงเรื่องของคนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับใช้ชีวิตต่างประเทศในช่วงนี้แต่ละราศีไปยังไงแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับก็ลงครบถ้วนนะฮะแล้วก็ท่านที่ในช่วงนี้จริงๆแล้ว เดือนพฤศจิกายนนะครับ ดาวหลายๆอย่างนะมันเริ่มกลิ่นไม่ค่อยดีนะครับเรื่องของ เอ่อเงินทองนะครับแล้วก็เรื่องของอุบัติภัยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยฝากไว้นะครับช่วงนี้ระมัดระวังนะครับจะเป็นวันนี้ด้วยก็ได้นะครับระมัดระวังเรื่องของรถนะครับบางคนจะต้องเดินทางไกลบางคนก็เรียกวันถ้าวันนี้วันหยุดนะฮะไอ้วันศุกร์นะไม่ใช่วันหยุดที่คือวันสุดท้ายนะครับแล้ววันเสาร์อาทิตย์บางคนจะเดินทางนะครับไปไหนมาไหนขึ้นรถอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็รถบัสรถโดยสารรถตู้รถอะไรพวกนี้นะครับนอกจากที่จะต้องระวังเรื่องโควิดที่นั่งกันในรถหายใจ ร่วมๆกันอยู่แล้วนะครับก็ต้องระวังเรื่องของ การขับรถด้วยนะครับบางทีเลือกเวลาในการนั่งหรือว่าในการเดินทางหน่อยครับบางทีกลางค่ำกลางคืนอะไรพวกนี้นะครับมันจะอันตรายเพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นแล้วก็เรื่องของ ฟ้าฝนนะครับในช่วงนี้กรมอุตุเขาก็บอกนะครับฉะนั้นไปไหนมาไหนก็จะขึ้นข้ามเกาะไปไหนขึ้นเรือไปไหนก็ต้องระมัดระวังนะครับผมว่าในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับระวังอุบัติภัยเกี่ยวกับการโดยสารเป็นพิเศษนะครับรถเรือเครื่องบินหรือว่าอะไรก็ตามนะครับโป๊ะอะไรพวกนี้นะครับ save ร่างกายตัวเองด้วยเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูดวงสิบสองราศีกันครับ ชาวราศีมังกรกุมมีนครับสามราศีเริ่มที่ราศีมังกรก่อนนะครับวันนี้มังกรมี ความคืบหน้าในภารกิจที่ที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับแปลว่าภารกิจอะไรที่เราตั้งใจหรือทำอยู่บางคนอาจจะทำงานนะครับก็มีแนวโน้มที่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างแรกอย่างที่สองคืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงความสำเร็จกันได้ครับบางทีเราอาจจะบางทีมันโปรเจกต์ใหญ่มันจะให้สำเร็จวันนี้คงยากเพียงแต่ว่ามันก็มีได้ความคืบหน้าที่ดีขึ้นนะครับหรือมีคนช่วยเหลือหรือบางทีอาจจะมีเฮงๆนะวันนี้นะวันนี้ความการทำงานนะครับวันนี้ค่อนข้าง จะดีเป็นพิเศษนะคาดหวังได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ทำงานแตกต่างกันถูกไหมครับบางคนทำงานบางคนไม่ทำงานบางคนอาจจะอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าแนวโน้มวันนี้ภารกิจต่างๆที่ทำเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะครับอุปสรรคมีบ้างแต่ว่าสามารถแก้ปัญหาได้มีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยนะครับ ช่วงวันนี้นะครับเรื่องต่อมาคือเรื่องของการเงินนะครับค่าใช้จ่ายวันนี้เป็นเรื่องของการกินอีกแล้วนะกินกับการเดินทางกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้เรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ซีเรียสผมว่ายังพอที่จะหมุนเงินได้แล้วก็มีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะครับเรื่องของ ความรักนะครับวันนี้คนที่โสดนะครับก็คุยกับใครมีแนวโน้มที่จะใกล้ชิดสนิทกันมากยิ่งขึ้นพอที่จะ รู้สึกดีนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้นะครับหรือว่าเขาก็รู้สึกดีกับเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนมีคนที่เราผูกพันนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่มีเรื่องดีๆในการแก้ปัญหาร่วมกันทำอะไรร่วมกันหรือไม่ก็เรียกว่า มีการช่วยเหลือกันและกันนะครับในมุมต่างๆนะวันนี้ก็เป็นวันที่เด่นเรื่องความรักแต่ก็ระมัดระวังช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเรานะครับที่เราแบบเก็บๆซ่อนๆเอาไว้นะครับบางทีเขาอาจจะรู้หรือว่าเราอาจจะหลุดไปก็ได้นะครับอาจจะเรื่องสำคัญไม่สำคัญก็แล้วแต่ไม่มีอะไรหรอกนะครับก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้เขาเรียกหลอกถามแฟนเราเรื่องอะไรก็จะมีเรื่องหรือว่ามันจะเขาจะหลุดบางอย่างออกมานะครับแต่ก็อย่าไปถามเรื่องที่เรารู้แล้วมันทุกข์ใจอะไรหรือว่าบางทีไปไล่ถามจี้มากมันก็รำคาญประมาณนี้ก็ได้นะฮะโอเคต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงวันนี้นะครับที่ต้องระมัดระวังคือปวดหลังคอบ่าไหล่อย่างแรกนะครับอย่างที่สองคือระวังเรื่องน้ำหนักตัวนะครับมันจะเริ่มสูงขึ้นอีกแล้วนะแล้วก็เรื่องของคนที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ภารกิจต่างๆก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ต้องระมัดระวังมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆมีดวงให้ ปวดศีรษะนะครับบางคนไมเกรนหรือว่าความดันขึ้นนะครับวันนี้จะทำอะไรที่เหนื่อยหรือออกไปนอกบ้านทำอะไรต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปรีบกลับบ้านแล้วกันนะครับประมาณนี้แหละนะแล้วก็โดยรวมนะครับโดยรวมคนราศีมังกรวันนี้ก็เป็นวันที่ดีมีอะไรปัญหาอะไรก็ตามจะแก้ปัญหาได้มีสตินิดนึงนะบางทีจะมีหลงลืมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับโอเคต่อมาชาวราศีกุมนะฮะผู้ที่เกิดในราศีกุมมีดวงเกี่ยวกับการเอ่อเรียกว่าการทำงานแล้วกันนะวันนี้ขลุกขลักนะครับไม่ราบรื่นนะครับ มีอะไรที่เรายังต้องคิดแล้วต้องแก้ปัญหานะครับวันนี้อย่าประมาทนะครับอะไรหลายอย่างดูไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักนะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่ว่ามันทำให้เราหงุดหงิดหรือว่าจุกจิกทำให้อารมณ์เราเหมือนกับแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ทำไมเขาทำอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับคือมี อารมณ์ไม่พอใจใครบางคนด้วยนะครับฉะนั้นหน้าที่การงานเลยนะครับการติดต่อการประสานงานการทำอะไรระวังหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายๆมีสมาธิกับการทำงานเป็นพิเศษหน่อยนะหรือการประสานงานการพูดคุยนะครับ สั่งงานสั่งงานสั่งการสั่งงานนะครับอะไรใครให้มันชัดเจนนะฮะให้มันรู้เรื่องนะครับ แล้วอย่าใช้อารมณ์ในที่ทำงานนะครับ แล้วก็เรื่องของการเงินนะฮะค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานายังพอหมุนได้การเงินผมว่ายังพอที่จะ control ได้นะครับมีเรื่องดีๆในเรื่องการเงินสักหน่อยนะอาจจะเป็นเรื่องเงินเข้าหรือว่ามีช่องทางการทำเงินพิเศษอะไรพวกนี้หรือว่างานพิเศษอะไรเข้านะครับวันนี้เรื่องของการ เรื่องการเงินยังพอไหวอยู่นะครับยังพอหมุนได้มีอะไรเรื่องอะไรดีๆเข้ามาแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องความรักบ้างนะฮะทั้งคนโสดคนไม่โสดเลยนะครับคุณคุยกับใครอยู่หรือว่ามีแฟนแล้วอะไรก็ตามนะครับวันนี้คุณเคืองคุณเคืองนะฮะอารมณ์ไม่ค่อยที่จะสบายใจสักเท่าไหร่แฟนอาจจะขัดใจหรือไม่ก็ไม่ทำตามใจเราหรือบางทีเราอาจจะคาดหวังให้เขาทำอะไรให้หรือพูดอะไรให้หรือว่า take care ดูแลอะไรเราแต่ครับแต่ว่าดันไม่ทำอย่างที่เราตั้งใจนะครับไม่ทำหน้าที่แฟนไม่ทำหน้าที่อย่างที่เราตั้งใจที่เราต้องการนะครับ ไม่เป็นไรเนาะผมว่ามันก็มีบ้างบางวันนะครับหรือจะมีบ่อยอะไรก็ตามก็ เอารักษากายใจอย่าให้เราหงุดหงิดแล้วกันนะครับเพราะว่าหงุดหงิดแล้วมันจะผ่านไปทั่วเลยนะคนราศีกุมนี่พอโมโหหรือว่าหงุดหงิดเนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะเอาจริงๆเลยนะแต่ว่าพยายามกดตัวเองไว้เยอะนะครับภายนอกก็ดูเย็นๆดูสบายๆดูชิวๆดูพูดง่ายๆแต่เอาจริงๆอย่าให้โมโหแล้วกันประมาณนั้นนะครับฉะนั้นวันนี้ระวังอารมณ์กายใจเป็นพิเศษครับสุขภาพร่างกายนะครับที่ต้องระมัดระวังให้ดีๆครับวันนี้ระวังหนึ่งโรคกระเพาะนะครับสองกรดไหลย้อนนะครับแล้วก็ระวังเขาเรียกระบบ ย่อยอาหารมีปัญหานะครับจุกเสียดแน่นท้องกรดแก๊สลมขึ้นตีขึ้นตีลงเยอะนะครับระวังเรื่องอาหารเลยล่ะเอาจริงๆแล้วนะฮะย่อยยากๆอะไรพวกนี้ต้องระวังบางคนอาจจะทานจุกนะครับทานแบบซะจุกเลยนะครับบุฟเฟ่อะไรพวกนี้นะฮะโอ้บางทีซัดไม่ยั้งก็เบาๆนิดหนึ่งเบาๆน้อยนะครับเบาๆสักหน่อยนะ เออโอเคนะผมกำลังนึกถึงโรคอื่นคงจะไม่ซีเรียสก็ระวังเรื่องอาหารแค่นั้นเองนะฮะต่อมาคนที่อยู่ในวัยสวครับ วันนี้เวียนเวียนศีรษะนะครับวันนี้ เวียนศีรษะปวดหัวตัวร้อนตัวรุมๆนะครับต้องมาระมัดระวังเรื่องของการออกไปข้างนอกบ้านนานเกินหรือว่าสภาพดินฟ้าอากาศทำให้ปวดไข้ไม่สบายได้ง่ายๆนะครับเจอพัดลมจอเจอแอร์จ่อหัวอะไรเงี้ยครับศีรษะทำให้เราปวดหัวขึ้นมาได้วันนี้ระวังนิดหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคครับต่อมา ชาวราศีมีนนะครับในช่วงวันนี้คนราศีมีนมีเรื่องดีๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะครับมีความคืบหน้าเรื่องงานดีขึ้นนะครับมีสัญญาณสัญญาณชีพนะครับเรื่องการงานจะทางใดทางหนึ่งนะครับบางทีคนอาจจะได้ความหวัง บางทีก็เบื่อแล้วนะความหวังอยากได้ของจริงสักทีอะไรเงี้ยนะฮะ เออก็ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกันนะครับบางอย่างมันก็ต้องมีความหวังก่อนแหละนะก็มีความหวังอะไรดีๆเข้ามาหรืออย่างน้อยก็มี สัญญาณอะไรดีๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินแล้วก็การงานนะครับ งานจะเริ่มเยอะขึ้นหนักขึ้นนะภารกิจที่เรา ถูกเบรกอยู่อะไรพวกนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้ทยอยกลับมาทำแต่ว่าค่าใช้จ่ายผมว่ามันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นเหนื่อยเพื่อที่จะหาค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยนะ พยายามอย่าสร้างหนี้สินเพิ่มแล้วกันนะครับถ้าเป็นไปได้นะหรือไม่ก็ช่วงนี้ถ้าจะซื้อข้าวของอะไรเครื่องใช้อะไรก็ตามส่วนตัวนะครับก็ต้องเบาๆนิดนึงเพราะว่าบางทีมันจะมีรายจ่าย ด่วนปุบปับฉับพลันนะครับค่อนข้างเยอะเข้ามาเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับฉะนั้นหนึ่ง ซื้อข้าวของอะไรก็ต้องเบาๆนิดนึงในช่วงนี้ข้อสองการงานกับการเงินหรือสัญญาณเรื่องการเงินในอนาคตนะครับมันจะเริ่มมีเข้ามาแล้วก็การงานวันนี้ก็มีความราบรื่นขึ้นหรือได้ทำโปรเจกต์ที่ค้างคานะครับได้สานต่องานบางงานนะครับก็ดีนะวันนี้ยุ่งๆเป็นพิเศษหน่อยแล้วกันนะ สุขภาพร่างกายครับขอหน่อยนึงนะครับระวังเรื่องของท้องเสียนะครับ ท้องเสียท้องผูกอย่างแรกนะครับอย่างที่สองคือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีดวงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆข้าวของเครื่องใช้บางอย่างพังหรือกำลังจะพังนะฮะ เออข้าวของในบ้านข้าวของในบริษัทข้าวของในร้านเราอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้อง save save นิดหนึ่งนะแล้วก็เรื่องของ ไมเกรนขึ้นนะครับระวังปวดหัวไมเกรนขึ้นนะแล้วก็อย่างหนึ่งครับท่านที่มีความรักนะครับทั้งคนโสดคนไม่โสดวันนี้มีความรักที่ดี คุยอะไรกับใครมีความสุขดีนะครับมีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนร่วมกันหรือว่าคุยเรื่องสำคัญสำคัญมีบทสรุปที่ลงตัวอย่างน้อยมันก็มีบทสรุปแล้วกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของ ความรักนะ ถ้าสมมติว่าอยากให้เขา take care ดูแลอะไรเรานะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ดังใจหน่อยนะครับมันจะเป็นที่เราดูแลเขาหรือว่า take care เขามากกว่านะแต่โดยรวมนะครับถ้ามองหลักใหญ่ๆแล้วความรักค่อนข้างจะทำให้เรามีความสุขแล้วกันนะครับในวันนี้นะ ค่าใช้จ่ายเรื่องของการกินเยอะนะครับ save save นิดหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็เรื่องของ ท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับวันนี้คือเรื่องของ หนึ่งอาหารเป็นพิษนะครับหรือว่าจุกเสียดแน่นท้องเออวันนี้คนอาหารเป็นพิษหรือว่ามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายบ่อยนะครับผมทายมาหลายราศีแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินอย่างแรกนะครับอย่างที่สองคือท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับวันนี้จะเป็นอาการเรื่องปวดขาเข่าน่องนะครับตะคริวกล้ามเนื้อมีปัญหานะครับยืดเส้นยืดสายเยอะๆหน่อยครับทานวิตามิน เอ กับ บี เยอะๆนะครับเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้มันก็จะได้เริ่มที่จะฟื้นฟูนะครับมันก็จะทำให้เราแข็งแรงบางส่วนขึ้นได้เนาะโอเคครับบทสรุปนะครับของชาวราศีมังกรนะครับในช่วงวันนี้นะครับอย่างแรกครับวันนี้เรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามนะครับมีความราบรื่นขึ้นมีเรื่องดีๆหรือว่าเรียกว่าสปีดงานพอได้อยู่นะครับแต่ว่าจะมีอะไรหลงหลงลืมๆบ้างวันนี้พยายามจดให้มากกว่าจำนะความรักนะครับวันนี้ค่อนข้างจะ ดีขึ้นนะหรือว่าสัญญาณดีๆมีขึ้นดีขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วก็ช่วงนี้ใช้ไว้วาหรือว่าขอให้ช่วยเหลือทำอะไรก็ทำได้นะครับวันนี้เสน่ห์คนราศีมังกรนะครับอยู่ที่หนึ่งใบหน้าล้างหน้าคลีนให้สะอาดเลยนะครับแล้วก็แต่งหน้าอ่อนๆนะถ้าใครที่แต่งหน้านะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้นะครับส่วนต่อมาท่านที่อยู่ในราศีกุมนะครับกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับวันนี้มีมีเขาเรียกว่ามีความขลุกขลักนะครับต้องระมัดระวัง อะไรควรทำก่อนหลังแล้วก็มีสมาธิในการทำงานวันนี้หรือว่าภารกิจใดๆก็ตามวันนี้อย่าประมาทนะครับมันจะยาก อะไรง่ายๆมันจะยากสักหน่อยนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดมันจะมีวิธีแก้ปัญหาได้นะใจเย็นๆในการแก้ใช้สติในการแก้อย่าใช้อารมณ์นะครับแล้วก็เรื่องของเสน่ห์คนราศีกุมนะครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีเข้าไว้แล้วก็กลิ่นกายให้หอมเรียกว่ากายทิพย์นะครับทำเนื้อให้หอมประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็ต่อมาครับคนราศี มีนนะครับวันนี้กิจกรรมกิจการสิ่งใดที่ทำนะครับมีความคืบหน้าในทางที่ดีขึ้นนะแล้วก็คาดหวังเรื่องของความรักพอได้อยู่คาดหวังเรื่องการเงินแต่ใช้เงินเยอะข้าวของบางอย่างมันกำลังจะพังหรือรวนรวนเริ่มเตรียมที่จะเสียเงินเกี่ยวกับการซื้อข้าวของเครื่องใช้หรือซ่อมอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็กิจการงานวันนี้งานมันจะยุ่งยุ่งเยอะเป็นพิเศษจัดเรียงสเต็ปงานดีๆอะไรควรทำไวเป็นพิเศษหรือว่าอะไรที่ยังไม่ต้องรีบเร่งอะไรประมาณนี้ครับก็ควร ดูดีๆแล้วกันนะครับอืมโอเคนะแล้วก็เสน่ห์คนราศีมีนวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าสีเข้มๆเข้าไว้แล้วก็ใช้หน้ากากอันที่เราถนัดที่สุดวันนี้จะอาจจะพูดเยอะเป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับใครฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืนขอให้นอนหลับสบายนอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดทำสิ่งใดนะครับขอให้สมปรารถนานะครับอืมแล้วก็ปล่อยวางอะไรที่มันทุกข์เครียดทิ้งเอาไว้นะครับอย่าให้ความทุกข์หรือกังวลนะครับอย่ากอดมันยันกระทั่งฝันเลยนะครับเดี๋ยวมัน ไม่ได้พักร่างกายเวลาเราหลับเนี่ยมันต้องพักนะครับแล้วก็ต่อมาใครที่ฟังคลิปนี้ช่วงวันศุกร์นะครับขอให้เป็นวันศุกร์ที่มีความสุขวันศุกร์ที่ มีภารกิจหน้าที่การงานสิ่งใดนะครับขอให้สมปรารถนาค้าขายขอให้มีลูกเรียกว่ามีลูกค้าเข้าเยอะๆนะครับมีเงินเหลือกินเหลือใช้นะครับโอเคนะลาไปก่อนมีความสุขมากๆเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ